สวัสดีครับ ผมโฟร์แมนท็อปนะครับ ก็อธิบายเรื่องงานถมดินรอบบ้านนะครับก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็น ดินเดิมเป็นดินที่ขุดออกมา แล้วเป็นดินถมที่ใช้สำหรับปรับดินปรับระดับก่อนที่จะก่อสร้างพวกนี้ครับ ขั้นตอนถมดินนี่ก็คือจะเป็นการ เคลียร์สภาพให้ดูเรียบร้อยทั้งหมดรอบตัวบ้าน ก็จะทำการ ขุดลอกคัดหินวัสดุที่ตกค้างออกก่อนครับผม อันนี้เป็นการถมที่เรียกว่าปรับทัศนียภาพนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนที่เจ้าของบ้านหรือ owner จะเข้ามา อยู่ครับ มันจะเข้าสู่ฟังก์ชันการใช้ชีวิตจริง เดิมถ้าเดินไปมันก็จะมีเศษวัสดุตกค้างเช่นลวดเหล็กหินอะไรพวกนี้เดินไปมันก็จะไม่เรียบร้อย เตรียมปรับทัศนียภาพเรื่องการจัดสวน ข้อที่2คือการมองไปแล้วเกิดความ สะอาดตาในคุณสมบัติของทรายตัวนี้ เช่นฝนตกอะครับ น้ำมันจะไม่กระเด็นขึ้นมา มันจะลดการซอฟของน้ำทำให้ผนังเกิดการไม่เลอะเทอะนะครับผมเมื่อปรับดินแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการเก็บงาน ตีนผนังของตัวอาคารด้วยครับ ก็จะเป็นการเก็บความเรียบร้อยไปในตัว ครับ การฟิลดินตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ฟิลดินกลับคืนไปเพื่อ ปรับสภาพหน้าดิน อาจจะแตกต่างจากการ ถมดินที่ สำหรับเตรียมงานทำพื้นคอนกรีตถมทรายนะครับ อันนั้นจะเป็นการที่จะต้องถมเข้าไปและบดอัดให้แน่น ลักษณะของวัสดุที่จะเลือกถมนะครับ คือตัวนี้ที่ใช้จะเป็นทรายถมทางภาคกลางนี่ก็จะ มาจากทาง แม่น้ำผ่านราง ที่การคัดกรองมาแล้ว ส่วนทรายหยาบนี่จะนำไปใช้เป็นคอนกรีต ครับทรายตัวนี้ ก็จะมีราคาต่ำกว่าทรายหยาบ แล้วก็สูงกว่าดินถม แต่ก็ ยังมีค่าพวกค่าออร์แกนิกอยู่ในเม็ดทรายครับ ซึ่งตัวนี้วัชพืชสามารถยังขึ้นได้อยู่